คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติดตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะ โดยดำริของ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ก็ได้พลิกมาปะท่านผู้ผู้ฟังกู้วันอาทิตย์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงเกินนะครับ รายการเราก็นำเสนอเรื่องราวหลักๆก็คง ในเรื่องเกษตรนะครับสำหรับท่านพ่อแม่พี่น้องที่ อยู่ตามชนบทนะครับ ก็เป็นเจ้าไร่เจ้าสวน ครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็ยังอยู่กับบ้านเรา เป็นเรื่องเกือบจะปกติไปละนะครับตอนนี้ เอ่อก็บ่ค่อยกลัวกันสักเท่าใดละนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่ม จะหันนักท่องเที่ยวเริ่ม เข้ามา ก็คงจะทำให้เรื่อง เงินเรื่องทองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอย่างต่างๆดีขึ้นนะเพราะว่า มันก็จะได้ เงิน จากนักท่องเที่ยวพ่องนะครับอย่างน้อยๆเป็นแรงนึ่งที่จะได้สตางค์มา ก็ คงจะ ดีขึ้นหน่อยนะฮะเพราะว่า ช่วงก่อนๆนี่มัน มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะอย่างที่ รายได้ในส่วนนี้ก็ขาดไปนักเลยนะครับ ก็รู้สึกจะทาง บ้านเราแท้ๆนี่ก็คงพึ่งนักท่องเที่ยวเป็นหลัก ก็ คงจะ การค้าขายการอะไรก็น่าน่าจะดีขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ในเรื่อง ของโควิด สิบเก้า นะฮะ ก็คงจะมีประสบการณ์ กันมากขึ้นนะครับ เพราะหันตอนนี้ มัน อัตราคน ที่ตายจากโควิดนี่ก็ ลดน้อยลงนะครับ บ่ค่อยสูงเหมือนช่วงก่อนๆเพราะว่าตอนนี้หมอซึ่งก็มีประสบการณ์ ในเรื่องของไอ้โรคโควิดมากขึ้นนะเพราะว่าโรคโควิดนี่มันเป็นโรค อุบัติใหม่นะครับซึ่งเพิ่ง จะมาปะกันในช่วง สองสามปีที่ผ่านมานี่มาได้นะครับ ดังนั้นตอนแรกๆก็ยังบัดบันมือกันดีนะครับ ก็ คนที่ เป็นช่วงระยะแรกๆก็ จะได้ รับการรักษาแบบถูกต้องมันแท้นะครับแต่ตอนนี้ ความรู้อย่างตัวอย่างในเรื่องนี้ประสบการณ์ของหมอของ พยาบาลของอะไรก็ยังดีขึ้นละนะครับดังนั้น ตอนนี้ก็เป็นก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดานะตายก็ตายไปพวกในเรื่องนั้นก็คง คงเป็นเรื่องปกติธรรมดากันต่อไปละนะครับ ครับสำหรับในกรณีของโควิดเองนะครับตอนนี้ ที่ สำคัญนะครับ ในเรื่องของสมุนไพรในบ้านเรานี่ก็ แสดงบทบาท ค่อนข้าง นักในช่วงหลังๆเพราะว่ามีการเอาเข้ามาใช้ ในการ บำบัดในการรักษาโควิด สิบเก้า ที่ได้ผล มีสมุนไพรบ้านเรานี่หลายตัวนะครับ ตัวที่ รู้จักกันอย่างแพร่หลายตอนนี้ก็น่าจะเป็น ฟ้าทลายโจรนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็นการดีนะครับ ที่จะมีฟ้าทลายโจรติดบ้านไว้ ก็ เวลาไผ่ มีอาการ เป็นหวัดเป็นไข้ ปวดหัวอย่างนี้ขึ้นมาก็ใช้ฟ้าทลายโจร เป็น ตัวที่ ใช้ในเบื้องต้นนะ ใช้ไปสักประมาณ สี่ห้าวันถ้ามัน อาการดีขึ้นก็ต้องฟัง ไปหาหมอฟังไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นแต่นี้ถ้า เป็นว่าเป็นไข้อย่างขึ้นมาก็ เอาฟ้าทลายโจรก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันก็ถูกสตังค์ตัวนะครับมันไม่ใช่แพงนะครับ ถ้าเอาปลูก คนเดียวนะฮะ เก็บไว้ใจคนเดียวก่อนใช้ได้นะครับเพราะว่าฟ้าทลายโจรกับปลูก ได้ค่อนข้างไวนะครับปลูกจากเม็ด ก็จะใช้เวลา เริ่มเอาไปมันมา ใช้ประโยชน์ได้ ก็สักประมาณสามเดือน แต่ที่ดีก็สักสี่เดือนนะ สี่เดือนคือร้อยสามวันในช่วงที่มันกำลังออกดอกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ไผ่ขึ้นจะปลูกฟ้าทลายโจร ไว้นะก็ น่าจะได้สตางค์กับมัน ไปยากก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ ความต้องการของเม็ดฟ้าทลายโจรนะค่อนข้างสูงนะครับ กิโลนี่ เป็น สามหมื่นสี่หมื่นบาทนะครับสามหมื่นขึ้นไปนะครับ ก็เป็นที่ต้องการ อย่างยิ่งนะเพราะว่า ความต้องการ ปัจจัยเฉพาะบ้านเรานะ ที่อื่นก็ต้องการมากโดย แล้วก็ เม็ดฟ้าทลายโจรนี่ถ้าปลูกดีๆนะมันจะใช้ ระยะเวลาสักประมาณหกเดือนที่จะเก็บเม็ดมันมา ใช้ประโยชน์แต่ใช้ ปลูกต่อไปได้นะครับ ให้ให้หนึ่ง เฉลี่ยก็น่าจะ อย่างน้อยๆก็น่าจะสิบกิโลขึ้นไปนะ สิบกิโลขึ้นไปก็ ลองเอาสามหมื่น คูณเข้าไปนะฮะว่าไร่หนึ่งมันจะได้ได้ได้เป็นแสนนะครับได้เป็นแสน ก็ น่าสนใจทีเดียวนะถ้าใครจะปลูกขายเม็ดนั่นนะครับ ถ้าจะปลูกเพื่อที่จะ อัน เก็บใบแห้งมันนะครับไว้ขาย ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคิดว่า จังหวะนี้แต่นี่ปลูกเพื่อที่จะขายเม็ด น่าจะได้สตังค์นะครับ ถ้าปลูกเพื่อที่จะเอาไปไปขายนี่ น่าจะยังมีอย่างสลับซับซ้อน ที่กว่าจะขายได้กว่าจะอย่างได้นี่คงจะ นักอยู่นะครับนักอยู่ ก็คิดว่าจะได้จะได้ก็ มันก็คงจะเป็น พืชผลที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ สำหรับฟ้าทลายโจร นอกเหนือจากนั้นนะสมุนไพรไทยที่น่าสนใจในตอนนี้ก็น่าจะมีหมู่ ผักข้าวตองนะครับผักข้าวตองก็ปลูกง่ายนะครับ จะเกี่ยวผลได้ค่อนข้างไวกันนะครับ ไอ้นอกเหนือจาก นอกเหนือจากนี้นะครับมันก็จะมีหมู่ขมิ้นขมิ้น ขมิ้นชันกับว่าขมิ้นตั้งนะครับ ก็ ไอ้ มีหัวละแอนนะครับหมู่นี้ มัน มีการเอามาใจนะฮะใน การยับยั้ง ใน โควิดได้นะครับ ก็ คิดว่า พืชหมู่นี้นะความต้องการของตลาดก็ น่าจะสูงทีเดียวนะเพราะ หลายที่หลายทางซึ่งก็มีความต้องการที่จะเอาไปพัฒนาเป็นยารักษาโควิดอย่างในลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ก็เรื่องที่คิดว่าในเกษตรกรเราตอนนี้ ที่จะปลูก ซึ่งมันได้สตังค์นะครับก็เนี่ยมีหมู่สมุนไพรที่มันใจ รักษาโควิดได้นะครับ ก็ ต้องมาปลูกนะ ก็ปลูกกับเจ๊ยากหมู่นี้ ปลูกมหาบดีนี่ แค่ เจาะเม็ดพันธุ์นั้นมาหวานหวานหวานมันก็ขึ้นนะเอาหญ้าสักหน่อย ที่จะเป็นการน้อยก็คงจะเอาหญ้านะครับ ใส่ปุ๋ยพ่อง ก็ได้นะครับแต่ว่าบัดใส่ก็ได้นะครับ มันค่อนข้างง่ายนะง่ายง่ายนักๆเลยนะสำหรับอัน ไอ้ฟ้าทลายโจรนะครับ ก็ มันศัตรูรบกวนอะไรอย่างต่ออย่างมันก็บ่ค่อยมีสักเท่าใดเพราะมันขม นะ แมงก็บ่ค่อย เอ่อ อะไรกับมันสักเท่าใดนะฮะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากฟ้าทลายโจรนะฮะไอ้หัวละแอนนะฮะก็รู้สึกจะมีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ ราคาเอ่อก็ค่อนข้างดีนะพุทเตอร์ กิโลมอกซาสามสิบบาทเดี๋ยวนี้ขึ้นไปเป็นร้อยเลยนะครับ ขิงเห็นตัวหนึ่งก็ มี มีความ เอ่อ ต้องการมีการใช้กัน ค่อนข้างนักนะในช่วงนี้นะ อันนั้นก็คงจะเป็นเรื่องนะที่ จะต้องพูดกัน บ่อยๆนะในจังหวะนี้ก็ว่าในช่วงนี้นะครับ ครับ พอดีนะฮะเที่ยวก่อนเนี่ยผม เล่าว่า เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเวียดนามนะครับ พอดี หมู่ลูกศิษย์ที่มาเรียนไอ้ เรื่องเพาะเห็ดถั่งเช่านะฮะ ก็จากเวียดนามนี่มีสักเจ้ากว่าคนนะฮะ ก็ หลายคนก็ยัง ติดต่อกันอยู่นะครับ แล้วก็พอดี ในช่วงหลังๆนะครับ ได้ส่ง ข่าวในเรื่อง ไอ้ฟ้าทลายโจรทางบ้านเฮานะที่ เอามาใช้ ในการ ควบคุมไอ้โควิด หนึ่งเก้านี้ได้นะครับ ทางเวียดนามก็สนใจนะฮะก็ให้ปลูกพ่งนะครับ ก็ พอดี มีนะมีที่ที่ เขาอยากจะปลูกนะครับ กะว่าจะปลูกเป็นพื้นที่ใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า พื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสองพัน เฮกตาร์ เอา หกจุดสองห้า คูณเข้าไปอันนั้นคือจำนวนไร่นะครับ ก็ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ก็ เลยไปช่วยพอนะครับ ว่าพื้นที่ มันจะเหมาะสมก็นะฮะ ก็เท่าที่ไปดูนะฮะ ที่ที่เขาจะใช้ปลูก ฟ้าทะลายโจรก็ค่อนข้าง จะเป็นที่ที่ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะถ้า ดูจากไอ้หมู่หญ้าหมู่วัชพืชอย่างที่มันขึ้น ในพื้นที่นะก็หันมันเขียวดีนะครับ หันมันเจริญงอกงามดีก็คิดว่า น่าจะเหมาะทีเดียวนะครับ ก็ เท่าที่ดูเนี่ยเขา กะว่าจะปลูก ในพื้นที่ค่อนข้างนักนี่นะครับ ง่ายๆเบื้องต้นที่บอกเขาไปเลยก็บอกว่า ถ้าจะปลูกก็ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวสั่ง ระบบหุ้น้ำนะแบบที่เป็นเพราะว่า center pivot นะครับ มันจะเป็นท่อ ยาวๆนะครับแล้วก็ติดหัวสปริงเกอร์ เป็นแขน นะมันก็จะมีทั้งแบบที่ ติดล้อนะติดล้อแล้วก็พ่นน้ำนะพ่นน้ำจากหัวสปริงเกอร์เนี่ยลงมาหด ถ้าใช้ระบบนั้นในพื้นที่ใหญ่ๆมันก็จะเหมาะสมนะครับ แล้วก็ การ ปฏิบัติการอย่างตัวอย่างเบื้องต้นถ้าเราบอกรู้เรื่องมันเลยนะครับ ก็บอกเป็นอย่างนะเรามีสตางค์ที่จะลงทุนดอก แค่ สั่ง บริษัทที่เขาแปลง เครื่องหุ้มน้ำแบบ center pivot แต่ว่าแบบไอ้ แบบไอ้เนี่ยแบบไอ้ เป็นแขนแล้วก็มีสปริงเกอร์ติด ที่มันเตลไปหดน้ำไป ได้ตลอดอย่างนี้นะครับ ก็ สั่งไปเลยก็แล้วกันนะสั่ง สมัยที่ผมเคยไป ทำงานอยู่ที่ ซาอุดีนะฮะ ก็เคย ตอนแรกที่จริงเขาก็มาแจ้งเรื่องไอ้ระบบมันสักใดเพียงแต่ว่าเปิดแคตตาล็อกมัน ใน ในแคตตาล็อกมันมันก็น่าจะเข้าท่าดู ที่มันโฆษณา มันมีคลิปมีอย่างดู ถ้าอยากเข้าท่าก็ ทางทางที่เบื้องต้นได้แต่เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวผู้เรื่องอะไรอย่างมันสักใดนะฮะเขาก็ทำตัวเป็นคนผู้เรื่องอย่างดีเลยนะครับ เริ่มต้นก็คือ สั่งซื้อเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าระบบนี้มันก็ มูลค่ามันแต่แต่นี่ก็ค่อนข้าง ใช้เงินนักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะลงทุนทำพื้นที่นักๆมันก็ต้องใช้มันก็ต้องลงทุนนักเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ต่อ เขาสั่งไปนะครับเขาสั่งซื้อไอ้ ไอ้ระบบน้ำนี้ไปนะครับ บริษัท ที่จะขายของมือเนี่ยนะครับ เขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาตั้งสี่ห้าคนเลยนะฮะ เขาก็หวังที่จะขายของมือนะครับ ก็จะมา ทำให้เลยนะครับ มาทำให้เลยตั้งแต่ ปรับพื้นที่ ที่จะให้ไอ้ ระบบที่ให้น้ำเนี่ยมันใช้ได้สะดวกนะครับเขามาเตรียมตี้ให้มาปรับตี้ให้ มาวางต่อให้นะวางระบบให้วางระบบไฟฟ้าให้ เป็นเซตเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำทางเวียดนามที่เขาทำในลักษณะเนี้ยในลักษณะที่ผมเคยทำที่ซาอุดีนะฮะคือสั่งสั่งมาเลยนะครับสั่งมาเลยก็ ทางคนขายนะครับ ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาให้ตัวแล้วก็มาฝึก มา มาทำให้ระบบมันทำงานได้นะครับ แล้วก็จะสอนคนงานเขาเนี่ยนะครับให้ เรียนรู้เวลาเจ้าหน้าที่เขาอยู่แล้วเจ้าหน้าที่เขาปิกไปแล้วนะครับ คนงานของเขานะฮะก็จะทำงานจะดูแล ระบบได้นะครับ สั่งสั่งมาเบื้องต้นสั่งมาสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างถูกมันแบบไม่ใช่แพงสักเท่าใดนะฮะ ระบบที่จะสามารถที่จะให้น้ำได้ สัก สิบเฮกตาร์สิบเฮกตาร์นี่ก็ ประมาณหกสิบหกสิบกว่าไร่ หกหกสิบสองไร่เกินนะครับ มันก็ จะตอนนี้ถ้าเป็นของจีนนะครับ สมัยก่อนแต่แต่นี่คือของสั่งของฝรั่ง นะอันนั้นค่อนข้างแพงนะแต่ว่าในระยะหลังนี่มีมีของจีนขายโดย ระบบหนึ่งที่จะดูแลพื้นที่ได้ประมาณ ประมาณร้อยไร่ที่ก็แล้วกันนะฮะ มันก็จะใช้เงินอยู่สักประมาณ สัก สองสามแสนนะสักสองสามแสนนะครับ ก็คิดว่าเบื้องเบื้องต้นสั่งมาสักชุดดูก่อนนะครับ เขาก็หวังว่าจะได้ขายเงาหลายชุดนะจะได้จะได้เขาก็ตึงมานะครับ เขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญของเขาเนี่ยมาสัก อย่างน้อยๆก็สองสามคนนะฮะ ก็ มาช่วยติดตั้งนะมาช่วย จัดการพื้นที่ของเราตัวนะฮะ พอจัดตั้งเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะปลูกก็เรื่องของเราละนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายสุดนะครับ ก็อันนี้เป็น เป็นระบบที่คิดว่า สามารถที่จะใช้ได้นะ สำหรับไผ่ที่มีพื้นที่นักๆนะพื้นที่ว่าเป็นร้อยไร่อย่างนี้นะ ก็ สร้างระบบที่เป็นเพราะว่า center pivot นะครับ เข้ามาใช้นะครับสำหรับมัน เป็นระบบที่ซื้อน้ำได้ ได้ค่อนข้างจะ สะดวกค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่านะในการลงทุนนะครับ เราจะใช้สำหรับ ปลูกฟ้าทะลายโจรก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะปลูกพืชอย่างอื่นนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่ หมู่ผักกานะหมู่ผักกาดผัก สะปะนะครับ แต่ว่าหมู่ข้าวโพดหมู่ พืชไร่ อย่างก็ได้นะแต่ว่าคิดว่าที่จะใช้ได้คุ้มค่านี่นะ น่าจะเป็นหมู่ พืชสวนนะฮะ อาจจะเป็นหมู่ หมู่ผัก นะครับหมู่ผักสลัดมัวอย่างนี้ น่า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 จะค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ถ้ามันเป็น เดี๋ยวนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีคนเอามาใช้นะครับ ในบ้านเรานี่ก็มีหลายเจ้านะถ้าไผ่ไปทาง สุพรรณบุรี นะครับ ไปทางสระบุรีอย่างย่านนั้นนะฮะระบบให้น้ำนี่ตอนนี้ก็จะมีบริษัทหลายบริษัทที่ ปลูกข้าวโพด แปลงใหญ่ๆนะฮะปลูกอ้อยแปลงใหญ่ๆก็จะใช้ระบบให้น้ำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ คิดว่าถ้าไผ่คิดนะที่จะทำการเกษตรใน ในระดับมันที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ระบบให้น้ำที่เป็นเพราะว่า center pivot ก็ว่า pivot center อย่างนี้นะครับ เป็นระบบที่ ค่อนข้าง สะดวกค่อนข้าง มีประสิทธิภาพนะฮะ แล้วก็การลงทุนก็อาจจะหนักหน่อยในในช่วงแรกนะครับแต่พอติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มันเราจะปลูกพืชในระยะยาวแต่แต่นี่คุ้มค่านะครับคุ้มค่าทีเดียวเลยนะ ที่ จะปลูกไอ้ ไอ้ไอ้ปลูกไอ้ฟ้าทะลายโจรนะที่ในพื้นที่ สองหมื่นสองพัน เฮกตาร์นี้นะครับ ผมก็ เลยบอกให้ทาง เอ่อทางเขานะนะครับสั่งมาเลยก็แล้วกันนะถ้าถูกถูกสตางค์ก็สั่งของจีนเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้ามีฝีมือนะแบบเดียวกับทาง เอ่อทางบ้านเรานี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะสั่งมาชุดเดียว เอ่อแล้วก็ดูว่ามัน มีส่วนประกอบจะได้นะครับเอ่อ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ ชุดหลังๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะแปลงใช้คนเดียวไม่ยากก็อะไรนะโดยอาศัยหมู่ ช่าง ระดับท้องถิ่นเราก็ได้นะช่าง ออกช่างเชื่อม อ่าอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะ ดูนะดูรูปแบบแล้วก็เอามา แปลงคนเดียวได้นะครับ ชุดที่สองชุดที่สามชุดอย่างถัดๆไปนี่ก็ น่าจะ แปลงคนเดียวได้นะแปลงคนเดียวได้ในราคาที่ คงแบบแบบแบบเต้ากับที่เราสั่งเข้ามานะเพราะสั่งเข้ามา นอกเหนือจาก ค่าขนส่งแล้วนะครับ นอกเหนือจากค่า พนักงานค่าไอ้คนมาติดตั้งแล้วนะครับ ใน ในต่อต่อไปนะทางหูหลักการหูส่วนประกอบหูอย่างต่ออย่างนี้ก็น่าจะแตกคนเดียวได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าระบบอันนี้แท้ก็ไม่ใช่ของใหม่นะครับ ผมไปทำงานที่ซาอุดีนะเมื่อสักประมาณ สี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคิดว่าสี่สิบกว่าปีที่แล้ว เอ่อก็ มันก็มีอยู่แล้วนะครับ ชุดแรกที่สั่งเข้าไปใช้ ตอนที่ไปทำงานซาอุดีนั่นก็เป็นระบบที่ เอ่อเพิ่งใช้กันมาค่อนข้าง ค่อนข้างนักนะแล้วนะครับ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมหัน การใช้ระบบนี้ ครั้งแรกนี่ก็ที่อิสราเอลนะเพราะว่าตอนที่ไป ฝึกงาน นะไป ดูงาน ที่อิสราเอลนะไปไปหันระบบนี้เป็นครั้งแรกนะแต่ว่าตอนที่ ได้ไปทำงานกับมันแต่เนี่ยคือตอนที่ไปอยู่ที่ซาอุดีนะครับ ก็ อาศัย เนี่ยฮะคือบางบางเรื่องเนี่ยบางทีเรามองหัน ไปได้ รายละเอียดเราหูเรื่องหูเราก็จะได้แต่เราแต่ง อ๋อเวลาเวลาหมดละนะครับถ้าจะได้ก็ ค่อยว่ากันอาทิตย์ หน้ากันแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ